ก็กลับมาเล่น free fire เหมือนเดิมนะ รอบนี้เราก็จะกลับมาใช้เสียงปกตินะ ทุกคน กลับมาเล่นกับน้องทีเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็รอจนกว่าจะลงเครื่องบินอะนะ คือเพื่อนแต่ละคนแยกกันไปคนละทิศคนละทางเลยอะ เราก็จะแยกมาบริเวณนี้เนาะ แล้วเราหันไปน้องทีเราไปด้านหลังอะ อันนี้เราต้องฟาร์มของก่อนนะ แล้วก็ค่อยกลับไปรวมตัวกับเพื่อนในทีมนะ อันนี้คืออยู่แยกกันหมดเลย คืออยู่ไกลออกไปนะทุกคน คือเสียงน้องเราเบามาก เบาเกินประมาณนั้นน่ะ เราก็เลยต้องมาพากย์เสียงเอาเองอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคน แค่ได้เล่นเกมกับน้องชายตัวเองเราก็มีความสุขแล้วครับ ใช่ เราลืมบอกนะ น้องทีเป็นผู้ชายนะทุกคน น้องชายคนนี้ของเราเป็นผู้ชายนะ ถึงน้องจะชอบคอสเพลย์เป็นผู้หญิงก็เถอะนะ เล่นเกม free fire น้องเราก็ตัวละครผู้หญิงนะ แต่เราอะเป็นผู้หญิงที่ชอบเล่นตัวละครผู้ชายนะ คือไม่ต้องตกใจนะ เสียงเราก็บางทีเราก็พากย์เสียง บางทีก็เสียงจริงประมาณนี้แหละนะ ก็ขออภัยด้วยนะทุกคน อันนี้ก็คือเรากลัวว่าน้องจะไม่รอดมากเลยอะ เพราะว่าตรงที่น้องไปคือตัวมันเยอะมาก คือเราสังเกตตามแผนที่ด้วยนะทุกคน แต่บางทีก็ต้องยอมรับแหละว่าเราไม่เห็นศัตรูจริงๆอะ คือตาถั่วอะ อันนี้เขาอุตส่าห์ปรับปรุงหน้าต่าง แต่เราก็ยังคงกระโดดไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้คือเราขับรถไปหาน้องนะ ก็คือขับมาถึงแล้วล่ะนะ แต่ดันเจอสัญลักษณ์แบบศัตรู แต่เราไม่เห็นนะว่าอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ก็คือยิงศัตรูนะทุกคน สุดท้ายก็ได้มาแค่1คิวนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าวันนี้เรามาเล่นแบบไม่ได้เอาจริงมากไง เรามาเล่นแบบสนุกๆเนาะ อันนี้อยู่ดีๆก็มีศัตรูมาล่อยน้องเราเฉยเลยนะทุกคน อันนี้คืองงกับพฤติกรรมศัตรูในเกมมาก ทำไมมันวิ่งหนีเราอย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็งงนะ แต่ก็โอเคได้อยู่ครับ ก็อาจจะหลุดเป็นแบบฟีลแบบอันนี้นิดนึง อันนี้คือโมโหที่มายุ่งกับน้องชายแล้วนะทุกคน คือในเกมก็คือน้องชายเราโดนจีบอะ ด้วยความที่เราเป็นพี่สาวอะ เราก็ต้องปกป้องน้องตัวเองไหม ผมบอกเลยน้องชายคนนี้ผมห่วงมากครับ ถึงจะไม่ใช่พี่น้องทางสายเลือดโดยตรง แต่เขาก็เป็นน้องชายผมที่ผมต้องดูแลเขาอะ สำหรับผมเขาเหมือนน้องชายแท้ๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็คือวิ่งลงมาดูลาดราวนิดหน่อยอะนะ แล้วก็ถามน้องว่ามียาไหมอะไรอย่างนี้ไหม เพราะว่าเวลาที่น้องเก็บของอะ น้องมักจะลืมเก็บยาอยู่ตลอดเวลาเลยนะทุกคน คือน้องขี้ลืมอะ อันนี้ก็เดินมาดูลาดราว แล้วก็วิ่งวนอยู่กับน้องบ้างเป็นบางจังหวะนะ มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อาจจะคุยไม่มากเท่าไหร่เวลาอยู่กับน้องเทียนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน อันนี้ก็วิ่งดูน้องเลยนะว่าแบบน้องจะวิ่งไปไหนเดินไปไหนอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็งงกับพฤติกรรมเพื่อนในเกมมาก คือเราก็งงอะว่าสรุปเพื่อนเป็นอะไร อันนี้อยู่ดีๆก็มีศัตรูอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะทุกคน แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ แล้วก็มีศัตรูอยู่ด้านบนอีกนะทุกคน แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ เพราะว่าโอ้ยมันไม่ล็อกแล้วอะ แล้วเพื่อนก็ไปจัดการ แล้วเราก็เจอคนที่มันยืนแปลกๆอยู่อย่างนี้นะทุกคน คืองงมาก มันเกิดอะไรขึ้นกับเกม Free Fire ครับ นะ ใช่แล้วทุกคนถามว่าแล้วน้องเช็คที่เป็นญาติกับผมหายไปไหนใช่ไหม คือผมบอกตรงนี้เลยนะ ผมกับน้องเช็คเลิกเล่นเกมด้วยกันแล้วนะ เพราะสาเหตุไม่ถูกกันเกี่ยวกับครอบครัวที่มันมาเกี่ยวกับเกมคือ น้องห้ามคุยกับผมอีก ผมเองก็ห้ามคุยกับน้องอีก ไม่ว่าเรื่องอะไรเราไม่เกี่ยวข้องกันอีก ไม่ใช่ญาติกันอีก แล้วไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป ทั้งชีวิตจริงและในเกม นี่เลยเป็นสาเหตุว่าผมกับน้องเลิกเล่นเกมด้วยกันนะ ส่วนตอนนี้ผมมีน้องชายคนใหม่แล้วก็คือน้องทีครับทุกคน คือผมมีน้องชายแค่คนเดียวแล้วนะตอนนี้ ก็คือน้องทีนะ ส่วนน้องเช็คปัจจุบันนี่เขาไม่ใช่น้องผมแล้วนะ แล้วก็มาดูลาดลงลาดราวอะนะฮะ แล้วผมก็เดินไปเดินมาแถวๆนี้แหละ เพราะว่าแบบก็ต้องรอน้องจนกว่าน้องจะเดินมานะ ผมก็อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ ผมก็คือผมพูดไม่เก่งเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็ดีใจนะที่แบบนานๆทีน้องทีจะมีเวลามาเล่น free fire กับผมนะ อันนี้คือผมรู้ว่ามีศัตรูอยู่ทางด้านหน้า อันนี้ผมตั้งไอโวเกินนะ โทรศัพท์มันแหลกนะทุกคนเวลาทำคลิปนะ ต้องขออภัยนะทุกคน อันนี้คืออยู่ดีๆน้องผมตายนะ แล้วผมก็พยายามชุบน้องนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะทุกคน คือผมไม่รู้ว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนอะ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ตรงไหนอะ